ใบนี้นะคะ วันที่หกเดือนสิบสอง นะคะปีหกสามเนี่ยได้จ่ายเงินอีกแล้วนะคะเป็นจ่ายเงินซื้อสีนะคะซื้อสีต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็ทีนี้เราลองดูนะคะเป็นใบส่งของค่ะมีบิลเหมือนกันนะแต่เป็นใบส่งของแล้วนี่ก็เขียนเงินสด ไม่มีชื่อใครเลยเห็นไหมคะ ไม่มีชื่อใครเลยและสดคือใครอย่างเงี้ยค่ะลักษณะแบบนี้เอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างของการที่เอามาเป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้นะ
คือถ้าเป็นค่าใช้จ่ายได้มันต้องมีทั้งผู้รับและผู้จ่ายอยู่ในบิลนี้
อ่ามีชื่อและก็ที่อยู่ทั้งคนรับเงินกับคนจ่ายเงินก็คือตรงนี้คนจ่ายเงินไม่ใช่เงินสดนะ
ครับ อืม
คือคนจ่ายเงินก็คือคุณสามารถมาดี
ครับ
นะคะแล้วก็ที่อยู่ด้วยถึงจะสามารถเอาบิลเนี้ยค่ะมาเป็นค่าใช้จ่ายได้เพราะนั้นไม่ใช่แค่เราอ่ะพ่อค้าแม่ค้าเราเก็บเก็บบิลอย่างเดียวโดยไม่สนว่าบิลนั้นน่ะถูกต้องหรือเปล่าคือสรรพากรไม่ยอมรับบิลลักษณะนี้
อืม
และทางแก้ล่ะถ้าเราอยากจะเอาบิลเนี้ยค่ะมาเป็นค่าใช้จ่ายได้เราให้เรายกเลิกนะคะแล้วไปขอบิลใหม่ไปแก้ไขบิลเป็นบิลอะไรดีล่ะนะคะขอเป็นบิลเงินสดค่ะ ที่ตรงนี้แทนที่จะเขียนว่าใบส่งของเพราะใบส่งของไม่ได้แสดงถึงการจ่ายเงินนึกออกไหมคะต้องเป็นบิลเงินสดสิหรือใบเสร็จรับเงินถึงจะแสดงว่าเราได้จ่ายเงินแล้ว
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเขียนว่าบิลเงินสดและให้เขาเขียนชื่อร้านให้หน่อย เขียนชื่อร้านฝั่งนี้ว่าร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เช่นร้านยิ่งเจริญนะที่อยู่อยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นามผู้ซื้อจะเขียนว่าเป็นชื่อร้านเราก็ได้หรือว่าจะเขียนชื่อคนก็ได้ก็คือนายสามารถมาดีแล้วก็ที่อยู่ ในส่วนตรงนี้ค่ะนายสามารถมาดีและที่อยู่หรือชื่อร้านเราเนี่ยเราจะเขียนด้วยมือ หรือเราจะไปจ้างทำตายางก็ได้ถ้าเราจ้างทำตายางคือเราไปที่ร้านตาประทับนะคะให้เขาอะทำตายางให้เราเลยนายสามารถมาดีที่อยู่อยู่ที่ไหนกรุงเทพมหานครเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเลขบัตรประชาชนอะไรทำเป็นตายางไว้เลยจะได้ไม่ต้องเขียนยากกลับมาที่บ้านเราเราก็ประทับลงไปเลย
ครับ
ส่วนนี้ก็ให้ร้านเขาเขียนตั้งแต่ด้านบนมาตั้งแต่ให้เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนเป็นใบ บิลเงินสดให้ครบถึงจะสามารถเอามาเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้
อืม
ถ้าเราไม่ทำใบเนี้ย ชักออกเลยค่ะชักออกไม่ต้องเอามาลงในรายงานเงินสดรับจ่ายเราเลย
ตอนนี้อาจารย์เจี๊ยบกำลังจะพูดถึงกลุ่มค่าใช้จ่ายตามจริงนะฮะจำได้ไหมเราเราเคยบอกว่าการหักค่าใช้จ่ายมันมีอยู่สองแบบแบบเหมาแบบเหมามันจะเป็นตัวเลขกำหนดไว้อยู่แล้วตอนนี้เรากำลังพูดถึงเอกสารที่เป็นหักค่าใช้จ่ายตามจริงที่สรรพากรยอมรับซึ่งเมื่อกี้มีตัวอย่างหนึ่งแล้วก็คือได้รับใบเสร็จจากโฮมโปรอ่ะเป็นค่าใช้จ่ายได้ถูกต้องมีที่อยู่ชื่อผู้รับผู้จ่ายที่แน่นอน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ใบที่สองใบรับเงินถ้าเขาไม่ให้บิลเราเราทำใบรับเงินขึ้นมาได้แล้วต้องถ่ายสำเนาบัตรประชาชนเขาด้วยนี่คือใบที่สองใบที่สามเนี่ยเอกสารไม่ดีมันไม่ถูกต้องมันไม่มีชื่อที่อยู่ผู้รับผู้จ่ายอาจารย์เจ๊ก็บอกว่าแบบนี้เอามาไม่ได้ก็แปลว่าเป็นค่าใช้จ่าย แต่สรรพากรไม่ยอมรับก็คือใช้ไม่ได้นั่นเองถ้าเกิดคุณอยากได้คุณต้องไปเปลี่ยนให้มันเป็นบิลเงินสดและมีชื่อที่อยู่ผู้รับที่ชัดเจนว่าใครคือผู้รับใครคือผู้จ่าย
อืม ใช่ค่ะ แล้วใบเนี้ยจะเอาไปลงในรายงานเงินสดรับเงินสดจ่ายหรือเปล่า จะลงหรือไม่ลงก็ได้ ทีเนี้ยการที่เราไปลงนะคะ แปลว่ามันก็จะไปปนกับค่าใช้จ่ายอื่นๆนึกออกไหมคะอาจารย์ เวลาเราจะเลือกหักค่าใช้จ่ายตามจริงน่ะ เราต้องเอาใบนี้ออกมันจะยาก
อืม
อ่า อันนี้คือการลงนะ เพราะนั้นแนะนำค่ะ ให้ชักใบเนี้ยค่ะ กองไว้อีกอันนึงไม่ต้องไปลงในรายงานเงินสดรับเงินสดจ่ายที่เราจะใช้ยื่นค่าใช้จ่ายจริงที่สรรพากรยอมรับ
เขาไม่ยอมรับอยู่แล้วเพราะใบนี้เขาไม่ยอมรับอยู่แล้ว
ใช่ เราเราแยกตั้งแต่การลงรายการเลย
อืม
เราแยกไปเลยว่าใบเนี้ยเป็นบิลที่สรรพากรไม่ยอมรับอ่ะชักออกไปก่อน
ครับ
นะคะ